อ้าวปิดท้ายเบรกนี้ไปที่
ค่ะ
Zheng Shuan นะครับนี่อีกหนึ่งสาวที่เรายังคอยเกาะติดสถานการณ์แล้วก็รายงานข่าวต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เป็นนางเอกที่ดังมากนะครับที่ประเทศจีนนะครับแต่ว่าก็มีประเด็นขึ้นมานะครับดังไปทั่วประเทศเลยนะฮะก็หลังจากที่ ได้มีการจ้างอุ้มบุญในสหรัฐอเมริกานะครับมีลูก2คนแล้วก็ยังมีเรื่องของการฟ้องร้องนะฮะการ แย่งสิทธิ์ปกครองของลูกๆทั้งสองคนจากอดีตสามีของเธอด้วยนะครับหลังจากที่แพ้คดีไปนะฮะสภาพจิตใจแย่เลยครับเลยต้องจ้างนะครับเป็นนักบำบัดนะครับในการควบคุมอารมณ์ด้วยครับ มีข่าวนะครับว่า Zheng Shuan นะฮะอดีตคนดังนะครับอดีตนางเอกจีนคนดังนะครับจากซีรีส์เวยเวย เธอยิ้มโลกละลายวัย 29 ปีเนี่ยแหละครับเตรียมเข้ารับการบำบัดทางจิตนะครับ หลังจากที่แพ้คดีแย่งสิทธิ์การเป็นผู้ปกครองลูกทั้งสองนะครับที่เกิดจากแม่อุ้มบุญในสหรัฐอเมริกานะครับให้แก่ Zhang Heng อดีตคู่มั่นนะครับซึ่งก็เป็นโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์ด้วยทั้งนี้นะครับตามคำพิพากษาของศาลสหรัฐนะครับที่ระบุให้ Zhang Heng นะครับได้รับสิทธิ์เป็นผู้ปกครองของลูกทั้งสองคนแต่เพียงผู้เดียวโดยสามารถตัดสินใจเรื่องต่างๆเกี่ยวกับลูกได้โดยไม่ต้องขอความเห็นชอบของ Zheng Shuan ผู้เป็นแม่เลยโดยหากเป็นการตัดสินใจเรื่องสำคัญก็สามารถตัดสินใจได้เลยแต่ต้องแจ้ง Zheng Shuan ภายใน 72 ชั่วโมงหรือว่า 3 วันนั่นเองครับ
ขณะที่ Zheng Shuan ค่ะเนื่องจากมีหลักฐานชี้นะคะว่าเธอเนี่ยมีพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่เหมาะสมเธอจึงได้รับสิทธิ์มาเจอลูกสัปดาห์ละ3วันครั้งละ1ชั่วโมงครึ่งแต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญและหากต้องการเพิ่มเวลาที่จะได้อยู่กับลูกเธอจำเป็นจะต้องเข้ารับการบำบัดกับนักจิตวิทยาแบบตัวต่อตัวเป็นเวลา6เดือนค่ะเพื่อรับมือกับปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์และการเรียนรู้ทักษะการเป็นแม่ ขณะเดียวกันนะคะทั้ง Zhang Heng และเจิ้งส่วงต้องเข้าคอร์สเรียนรู้จากการเป็นคุณพ่อคุณแม่และส่งเอกสารจบหลักสูตรให้ศาลรับทราบภายใน60วันทำการค่ะ
ช่วงนี้ถาโถมเลยหลายเรื่องนะสภาพจิตใจย่ำแย่นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือเป็นคนมีชื่อเสียงอะ
อืม อืม
โด่งดังทำผิดกฎหมายของประเทศเขาอีก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมาแพ้คดีอีกนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะมันผ่านไปแล้วก็อยากจะให้มันผ่านไปแต่ว่าก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็พัฒนาตนนะครับ
อันนี้เราชอบมากเลยที่เขาบอกว่าต้องเรียนการเป็นพ่อเป็นแม่นี่ไม่ใช่อยู่ๆแบบโอ๊ยตายแล้ว
ใช่ ไม่ได้ง่ายฮะ
ตื่นมาวันนึงขึ้นมาเป็น
โอ
ต้องเรียนรู้ทักษะด้วยนะ
้ ดีครับดีมากๆใช่ครับ
จะได้เลี้ยงหนึ่งคนขึ้นมาให้เป็นคนคุณภาพเนาะ